สวัสดีค่ะ มื้อนี้เราสิมาสัมภาษณ์ผู้นำไอ้ท้องถิ่นเนาะค่ะ ผู้เพิ่นเฮ็ดการเกษตรผสมผสานตามหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงค่ะ เชิญรับชมได้เลยค่ะ
ครับก่อนอื่นก็ขอสวัสดีนะครับ พี่น้องทุกท่านนะครับ ผม อภิชาติ งานยางหวายนะครับตำแหน่งปัจจุบันก็คือรองนายกองค์การบริหารส่วนตำบลโคกสง่า แต่ก่อนนะครับสิบปีขึ้นหลังแต่ก่อนนี่ผมไปเฮ็ดงานเป็นผู้ซอยปราชญ์ชาวบ้านอยู่เครือข่ายปราชญ์ชาวบ้าน นะครับเครือข่ายปราชญ์ชาวบ้านเนี่ย มีแต่ปราชญ์ชาวบ้านผู้รู้นะครับเพิ่นนำเอาหลักปรัชญาของในหลวงไปปรับใช้จนชีวิตของเพิ่นในครอบครัวประสบความสำเร็จ ผมเองก็ได้ไปซึมซับเอาความรู้ตรงนั้นนำมาปรับใช้ในชีวิตเจ้าของ อีกบทบาทก็คือเป็นผู้นำทางการเมืองเป็นผู้นำท้องถิ่นนะครับเป็นนักการเมืองนะครับ การดำรงมาหลายตำแหน่งนะครับบ่ว่าที่เป็นสมาชิกอบต.ก็เป็นมาแล้ว นะครับปัจจุบันการดำรงตำแหน่งรองนายก ครับจากการที่ได้ไปซึมซับเอา แนวทางการเฮ็ดอยู่เฮ็ดกินนะครับตามหลักปรัชญาเนี่ย เป็นแนวทางของการเอาตัวรอดเฮ็ดให้ครอบครัวเฮาเนี่ยมีรายได้ แล้วก็มีความสุขล่ะที่สำคัญมีความสุขแล้วก็มันยั่งยืนก็เลย นำเอาพื้นที่นะครับที่พี่น้องเห็นอยู่ทั้งหลังนี่แหละนะครับ พื้นที่ที่เริ่มในโครงการแรกๆนี่นะครับประมาณสี่ไร่นะครับ เนื้อที่ทั้งหมดของผมที่เป็นเจ้าของอยู่นี่มีสิบสองไร่นะครับเอามาปรับใส่ให้มันเข้ากับแนวทางการเฮ็ดเศรษฐกิจพอเพียงอยู่นี่ประมาณสี่ไร่ เริ่มแรกของการเฮ็ดเรื่องเศรษฐกิจพอเพียงคือน้ำปัจจัยหลักคือน้ำไฟนะครับเป็นการปั้นน้ำนะครับขึ้นมาโดยพลังงานแสงอาทิตย์หรือว่าโซลาร์เซลล์ที่เฮาคุ้นคุ้นหูกันนะครับ ก็ได้ตรงนี้มาได้รับการสนับสนุนมาตั้งแต่ปีหกสอง ก็เลยมาปรับใส่ก็เลยมาขุดร่องนะครับเป็นร่องสวนนะครับได้มาหกสองผมก็มาเริ่มขุดเลย ปลูกจริงๆแล้วนะครับเริ่มลงมือปลูกกล้วยปลูกพวกนี้นะครับปี หกสามมกราหกสาม นับถึงมือนี้ยืนเว้าอยู่นี่ก็อันพอถึงปีครึ่ง สภาพก็เป็นอยู่กับอยู่เพื่อเพื่อเอ่อไม้ผลนะครับก็สิมีหลากหลาย นะครับหลักๆที่เป็นไม้ผลก็คือเป็น พวกมะม่วงขนุนนะครับ มะขามเทศนะครับมะพร้าวพวกนี้นะครับ ไม้ยืนต้นที่ปลูกอยู่นี่ผมเห็นมาก่อนนะครับเป็นไม้ประดู่ อายุประมาณจากสิบปีนะครับไม้ยางนานะครับ แล้วก็เห็ดคันคูใหญ่ นะครับสิ่งพวกนี้เป็นการตกผลึกจากที่ไปเรียนรู้จากป่าชาวบ้านมานะครับ ก็ถือว่าเฮ็ดมาได้ปีกว่า ก็รู้สึกว่าเจ้าของนี่ เรื่องอาหารการกินบ่อึดอยากนะครับในน้ำเดี๋ยวนี้ก็มีปลามีกบ มีกุ้งหอยปูปลามีทุกแนว นะครับ ถือว่าบ่อึดบ่อยากเข้ามานี่นะครับ เกี่ยวกับ เรื่องโรคระบาดที่เป็นทุกๆมื้อนี้ถ้าถามว่า สิเป็นไปอีกโดนบ่อันนี้เฮาบอกบ่ได้ แต่ถามว่าสิเป็นโดนบ่โดนผมก็บ่ได้เดือดร้อน ถ้าผู้ใดเอาแนวทางของในหลวงไปเฮ็ดนะครับเรื่องเศรษฐกิจพอเพียงหรือทฤษฎีใหม่ก็แล้วแต่ เฮ็ดแล้วมันมีอยู่มีกินครับเหลือนั้นก็ได้แจกเหลือแจกก็ยังได้ขายนะครับเป็นเงินเป็นรายได้ของครอบครัวมีเงินเก็บมีเงินออมสุขภาพดีที่สุดครับตอนนี้ถ้าเฮ็ดเรื่องนี้หนึ่งเฮาอยู่ใต้ ร่มไม้นะครับตอนกลางวันนี่ต้นไม้ทาย สิ่งดีๆลงมานะครับเป็น มีแต่ออกซิเจนอากาศบริสุทธิ์นะครับซึ่งเฮาบ่ได้ไปหาซื้อเอาคือต่างประเทศ ญี่ปุ่นเขาซื้ออากาศบริสุทธิ์สูดดม บ้านเฮาบ่ได้ซื้อ นะครับอยู่กับธรรมชาติสบายสุขภาพก็ดีนะครับ มีมิตรสหายญาติพี่น้องนะครับมาเยี่ยมมายามอยู่บ่เซา นะครับแนวทางแบบนี้ ผู้ใดเห็นเพิ่นก็เข้ามาถามนะครับอันนี้คือแนวทางอยากให้พี่น้องเฮา เรียนรู้ได้เฮ็ดได้ตามนะครับบ่แม่นว่าเบิ่งผ่าน ถ้าเบิ่งผ่านซื่อๆก็ได้แต่ความรู้นะครับ ถ้าเฮาได้รู้ได้เฮ็ดมันก็สิเกิดทักษะเกิดความชำนาญนะครับ หลายๆเรื่อง มีแต่เรื่องดีๆนะครับก็ฝากไว้นะครับว่าคันสนใจยังไง ตำบลโคกสง่าเฮานะครับก็มีแนวเรียนรู้หลายอย่างเช่นอย่างแปลงของผมตอนนี้ก็เป็นแปลงเรียนรู้ทฤษฎีใหม่ของของกรมชลประทานเพิ่นนะครับมาเป็นแปลงเรียนรู้ ของกระทรวงเกษตรนะครับโดยสำนักงานสหกรณ์เกษตรจังหวัด อันนี้ก็เป็นตัวแทนอยู่แต่ก่อนผมเป็นวิทยากรนะครับบรรยายเกี่ยวกับเศรษฐกิจพอเพียงอยู่สวนพญผอง นะครับ ผู้ใดสนใจอยาก เรียนรู้อยากมาเอาแนวคิดนะครับอยากมาแลกเปลี่ยน นะครับก็ มาหากันได้นะครับอยู่อบตโคกสง่า นะครับอบตโคกสง่าบ่ไกลบ่ไกลจากอำเภอพลประมาณสิบห้ากิโล นะครับก็จะฝากไว้ส่ำนี้ซะก่อนนะครับก็ต้องขอขอบคุณนะครับ ทางทีมงานน้องๆทางพชนะครับที่ให้ ความอนุเคราะห์มาบันทึกเทปเรือมา ให้ผมได้แนะนำนะครับองค์ความรู้ที่ผมมีอยู่กับบ่บ่หลายแต่ว่าก็สามารถแนะนำกันได้หลายเรื่องที่ผมบ่ได้นำเสนอในเทปนี้นะครับ ก็มาพบพ้อด้วยตัวเองมาประสบด้วยตัวเองนะครับมาพ้อกันเลยนะครับตัวจริงๆเป็นๆก็มาเห็นกันในทุกเมื่อนะครับสำนี้แล้วครับขอบคุณหลายๆครับสวัสดีครับ
ค่ะ
จบไหมลูก
พาให้พาชมสวนบ่พี่นุ่น